สวัสดีครับวันนี้คนอยู่กับผม GG BooMZa Ch วันนี้มาอยู่กับ map Toyai โต big pirate พีทอะไรวะ เออนะครับผมก็ตอนนี้เขาเขาเล่นอะไรกันอยู่ไม่รู้นะครับผมเนี่ยมันรู้สึกว่าเขาจะได้ซ่อนแอบกันหรือเปล่าแล้วได้อะไรไม่รู้นะ ได้ยศนี่กูไปเล่นนะแต่กู ไม่เอามาเราทำงานฟันเลยปุ๊บนี่ความฟัน ดูดูดูจับตาจับตูดดูไว้ กูจะตายแล้ว <laughs> เฮ้ยอะไรวะมา มาเถอะ ฟันหมด นี่ เอ้า ทำไมมัน drop อาวุธตัวเองได้ด้วยอ่ะแค่เรามีโยรุนี่เรา drop ให้คนอื่นได้ไหมเนี่ย นี่ครับเราแบ่ง up เลยนะ เริ่มอะไรอ่ะไม่เอาไม่เล่น ทำไม map map มันดีไง เฮ้ยอะไรอ่ะ มีของไข่เอาอะฮะ ทำไมจุดเกิดมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยวะอะไรอ่ะอ่ะแล้วผมผมตีลำดับไหมครับเรามาดู คนหล่อตีลำดับนะผมเพราะว่า เราไม่ติดลำดับ <gasps> ทำไมเราไม่ติดลำดับอ่ะอันนี้คือลำดับเงินเหรอใช่ปะ อาเชีย อาชิเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเอาออกไป เอาออกไปไม่เอา
A few moments later.
อยู่อย่างเราก็อยู่อย่างสงบนะเดี๋ยวเรามาฟาร์มตรงนี้ดีกว่าเนี่ย เอฟ เค ฟาร์มอะไรอ่ะ ทำตัวอะไร เอ้า สวยงามดิ มันมันปรับได้ปะปรับไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าผมยังโอเคยังไม่ใช่แอด แต่กูดีใจแล้วมากูได้แค่นั้นแหละอยู่กูก็ได้ไอ้เหี้ย แม่งเสียกันทั้งคนทุกคนอะไรวะ อะไรแล้วแล้วมัน เอ เอฟ เค ฟาร์มตรงไหนอ่ะ กูโดนหลอกปะเนี่ย บอกเลยว่าถ้าเป็นเกาะอีเวนต์มันจะฟาร์มง่ายแน่นอนโอเค set spawn ไปเลย เราวิ่งเข้ามาตบ ชึบชึบ ชึบ ชึบอยากได้คำใบ้สองไหมอยากได้มากครับว่าจะฟาร์มยังไงให้เลเวลมันขึ้นเร็วๆเนี่ยอยากได้ตังค์อ่ะตอนนี้ เอาตังค์มา เอาตังค์มา เอาตังค์กูมา เอามาดิ เออ โดนเกย์ต่อยเชี่ย เอา กู save แล้วนะ กู save แล้วนะกูว่ากู save แล้วนะ map เกรียนกูแล้ว กูโดน map เล่นแล้ว บอกเลยว่าถ้าผมฟาร์มตัวนี้ได้บอกเลยว่าเลเวลพุ่ง แค่นี้ โอ้อะไรอ่ะ แบบไม่เฟี้ยวเลยแม่แบบคนทำไม่เท่เลยคนทำไม่เท่เป็นแอดมินกระปอมก็อย่างเงี้ย ไอโฟน แอปเปิล มีแต่ภาพหลอกกู ทำไมแบบใจร้ายอย่างเงี้ย ไม่เข้าใจเลย แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่า ฟันเลย มาก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อน กูท้อจากแค่นี้